เก้า อันดับเหยื่อปลอมเด็ดๆตกปลานิลปลานิลนั้นถือเป็นปลาครูปลารับแขกของนักตกปลาหลายๆท่านเป็นปลาที่หาตกได้ง่ายๆเพราะมีกระจายอยู่ทั่วทุกแหล่งหมายในทุกๆภาคของบ้านเราแถมยังเป็นปลากินที่ทำเมนูอาหารได้หลากหลายเรียกได้ว่าตกสนุกกินอร่อยโดยการตกที่นักตกปลาคุ้นเคยกันนั้นก็จะเป็นการตกด้วยเหยื่อสดเช่นไส้เดือนกุ้งฝอยแมลงต่างๆและการตกด้วยเหยื่อผสมสูตรต่างๆทั้งตกตะกร้อหน้าดินและการตกทุ่นลอยสปิวชิงหลิวโดยการตกในยุคแรกๆนั้นก็ดำเนินวิถีการตกปลานิลมาด้วยรูปแบบดังที่ได้กล่าวไปเหยื่อสดเหยื่อผสมเพราะคิดว่ามันไม่น่าจะกินเหยื่อปลอมจนยุคหลังๆมานี้มีการใช้เหยื่อปลอมตกปลานิลจริงๆจังๆซึ่งก็ได้ตัวมันจริงๆโดยนักตกปลาได้มีการสังเกตจดจำเรียนรู้นิสัยของปลานิลและเห็นว่าปลานิลนั้นจะทำหลุมรังอยู่หน้าดินการสร้างรังนั้นปลาจะใช้หัวและตัวดุนหน้าดินให้ดินฟุ้งกระจายออกจนเกิดเป็นหลุมกลมๆที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตรลึกประมาณ สามถึงหก เซนติเมตรเมื่อสร้างหลุมหรือรังเสร็จปลาเพศผู้จะไปคัดเลือกปลาเพศเมียหลังจากนั้นใช้หน้าผากดุนใต้ท้องของปลาเพศเมียเพื่อกระตุ้นปลาเพศเมียให้วางไข่ในหลุมที่สร้างไว้เมื่อปลาเพศเมียวางไข่แล้วปลาเพศผู้จะปล่อยน้ำเชื้อบนไข่จากนั้นปลาเพศเมียจะอมไข่ที่ผสมแล้วไว้ในปากและว่ายออกจากรังไปปลาเพศผู้ก็อาจจะคู่กับปลาเพศเมียตัวอื่นต่อไปซึ่งช่วงที่มันเฝ้าหลุมหรือกำลังจีบกันอยู่ปลาจะมีความดุร้ายกับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาหรือมีอะไรตกลงมาในหลุมมันจะรีบเข้าออกไปทิ้งทันทีและนี่เองจึงเป็นจุดอ่อนให้นักตกปลาใช้การตกปลาแบบหย่อนหลุมคือใช้ตาเบ็ดเปล่าๆหย่อนหรือลากหาหลุมเมื่อเห็นเบ็ดตกมาในหลุมปลาก็จะรีบเข้าออกไปทิ้งนักตกปลาก็จะวัดสวนเป็นอันเรียบร้อยจากนั้นก็มีการใช้เหยื่อปลอมลากตามหลุมรังซึ่งก็ใช้ได้ผลดีหรือในหมายที่มีปลานิลชุกชุมก็แทบไม่ต้องหาหลุมก็ใช้เหยื่อปลอมเหล่านี้ตกได้โดยเหยื่อปลอมที่นิยมใช้ตกปลานิลมีอะไรบ้างไปชมกันครับอันดับที่เก้าเหยื่อผิวน้ำต่างๆเหยื่อผิวน้ำต่างๆก็เช่นเหยื่อกบยางกบกระโดด popper pencil ก็เป็นอีกเหยื่อที่ใช้ตกปลานิลดุๆหรือปลานิลบ่อได้หลายๆคนอาจมองว่าเป็นไปไม่ได้แต่กับอีกหลายๆคนที่เจอกับตัวเองก็ได้อัดได้สนุกกันมาแล้วการใช้งานก็ใช้ action ตามคุณสมบัติของเหยื่อนั้นๆโดยอาจลดความเร็วในการลากลงบ้างเพื่อให้ปลานิลมันกัดโดนยิ่งถ้าใช้ในบ่อตกปลาที่มีปลานิลอยู่เยอะและยิ่งมีขนาดตัวใหญ่ก็จะมีความดุในตัวเข้ากัดเหยื่ออย่างไม่ลังเลและเพิ่มความสนุกเร้าใจในการตกปลานิลอีกรูปแบบหนึ่ง อันดับที่ แปด ไมโคร jig เหยื่อไมโคร jig ก็เป็นเหยื่อที่ย่อส่วนมาจากเหยื่อ jig งานทะเล ลดขนาดให้เหมาะสมกับขนาดปลาที่จะใช้ โดยการใช้เหยื่อแบบนี้นั้นก็ทำได้หลายแบบ แล้วแต่การพลิกแพลง ตีไปรอจมแล้วกรอกลับคล้ายการใช้ spoon ตีไปไม่ต้องรอจม กรอกลับสลับกับการ jerk คัน หรือตีไปรอจม jerk กลับมาเรื่อยๆ เป็นต้น ยิ่งลากผ่านหลุมก็จะมีโอกาสมากขึ้น อันดับที่ เจ็ด ปลั๊กขนาดเล็ก ปลั๊กไม่ว่าจะดำตื้นหรือลึกก็เป็นอีกชนิดเหยื่อที่ใช้ตกปลานิลได้ โดยจะเลือกขนาดเล็กให้เหมาะสมกับขนาดปลาตามหมายหรือบ่อนั้นๆ เช่นขนาด สามถึงห้า เซนติเมตร โดยการใช้เหยื่อก็ใช้ตามคุณสมบัติการดำน้ำของเหยื่อ ดำตื้นก็จะใช้ในหมายไม่ลึกมาก หรือตีเลาะตามริมตลิ่ง ดำลึกก็ใช้ในระดับที่ลึกลงมาหน่อย กะว่าตัวเหยื่อดำลงใกล้ๆหลุมหรือรังของปลานิล อันดับที่ หก สปินเนอร์ เหยื่อสปินเนอร์ถือเป็นเหยื่อที่มีมาเนิ่นนานและใช้งานได้ดี โดยเฉพาะกับปลานักล่าที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก อย่างปลากระสูบปลาเนื้ออ่อนปลาช่อน รวมถึงปลานิลก็กินอย่างไม่ระแวง ด้วย action ที่เหมือนลูกปลาจริงๆ มีเหลือบแวววับจากใบ spin เหมือนเกล็ดปลาสะท้อนแสง อีกทั้งบางตัวก็จะติดพลู่พลิ้วไหวมากับตาเบ็ดก็จะช่วยสร้าง action เหมือนแมลงล่อปลานิลเข้ากินได้ไวขึ้น โดยการตกปลานิลด้วยเหยื่อสปินเนอร์นี้นั้นก็จะนิยมตีลากมาตามริมบ่อ ริมตลิ่งในระดับน้ำที่ไม่ลึกมาก เพราะระดับการดำน้ำของเหยื่อก็จะไม่ลึกมากนัก เมื่อปลานิลเห็นก็มักไม่ปล่อยให้ผ่านไปได้โดยง่าย อันดับที่ ห้า ไมโครสปูน ไมโครสปูนเป็นเหยื่อ spoon ย่อส่วนให้มีขนาดเล็กลงเพื่อให้เหมาะกับเกมปลาที่เล็กลง หรือช่วยลดความระแวงของปลา โดยจากที่เคยใช้เบ็ดสามทาง ก็จะเปลี่ยนเป็นเบ็ดเดียวหรือ single hook เข้ามาแทน ช่วยให้มี action และลดการเกี่ยวติดอุปสรรคใต้น้ำได้ระดับหนึ่ง โดยการใช้งานกับปลานิลนี้นั้นก็จะใช้ action ตามปกติคือ ตีไปปล่อยจม กรอกลับ หรือตีไปปล่อยจม เจอคันเป็นระยะระยะสร้าง action พยายามลากมาตามหลุมรังก็จะมีโอกาสได้ตัวมันมากขึ้น อันดับที่ สี่ เหยื่อยางเท็กซัส rig เหยื่อยางในสไตล์เท็กซัส rig ที่นิยมตกปลาช่อนนี้นั้น ก็สามารถนำมาตกปลานิลได้เช่นกัน ด้วยความพริ้วไหวนุ่มนวลของตัวเหยื่อ ที่เหมือนเหยื่อหนอนหรือปลาในธรรมชาติ ช่วยให้ปลานิลไม่ระแวง ยิ่งลากเข้ามาในหลุมรังของปลานิลก็ยิ่งทำให้มันเข้างับทันที โดยอาจเลือกเหยื่อและตาเบ็ดที่มีขนาดเล็กลง อันดับที่ สาม หนอนยางปลายางขนาดเล็ก หรือเหยื่ออจิ การตกปลานิลด้วยปลายางหรือหนอนยางขนาดเล็ก ถือว่าใช้ได้ผลดีทีเดียว ไม่ว่าจะการใช้หัว jig หรือการตกแบบ Carolina rig โดยหนอนยางปลายางที่ใช้ก็จะเลือกใช้ขนาดเล็ก หรือที่นิยมใช้ในการตกแบบอจิ ซึ่งรูปแบบการตกก็จะใช้การ jerk ปลายคันสร้าง action ข้อดีของเหยื่อยางคือตกในระดับหน้าดินก็ได้ หรือกรอขึ้นมา jerk ระดับกลางน้ำเกือบผิวน้ำก็ได้เช่นกัน เพราะ action มันเหมือนเหยื่อจริงๆ ปลาไม่ค่อยระแวง อันดับที่สอง สปินเนอร์เบทจิ๋วถือเป็นเหยื่อปลอมน้องใหม่มาแรงสำหรับเจ้าสปินเนอร์เบทจิ๋วหรือ mini spinnerbait micro spinnerbait แล้วแต่จะเรียกกันไป โดยรวมมันก็คือ สปินเนอร์เบท ย่อส่วนลงมา เหลือตัวน้อยๆ พอดีคำนั่นเอง เป็นเหยื่อที่กำลังได้รับความนิยมในการตกปลานิลรวมถึงปลาอื่นๆ เช่นปลากระสูบ กระพง ปลาช่อน โดยลักษณะของเหยื่อเมื่อเกิด action ก็จะเหมือนลูกปลาว่าย มีแสงสะท้อนแวววับจากใบ spin คล้ายเกล็ดปลาต้องแสง วิธีการใช้ก็คือจะลากมาด้วยความเร็วคงที่ หรือค่อยๆลากเคาะเลาะหลุมรางปลาแล้วเจอคันเป็นจังหวะ อันดับที่หนึ่งเหยื่อกระดี่และ Vibration เหยื่อกระดี่หรือกระดี่เหล็กก็จะเป็นเหยื่อในกลุ่ม Vibration คือเหยื่อที่มี action สั่นส่ายระริกระรี้ยั่วยวนกวนโอยนักล่า ถือเป็นเหยื่อไม้ตายกำรับปลาเขี้ยว และปลานิลก็เป็นหนึ่งในนั้น เหมาะกับปลานิลหลุมปลานิลหน้าดินอย่างมาก ด้วย action ของเหยื่อและระดับการทำมาหากินที่ดำดิ่งสู่หลุมของปลานั่นเอง โดยการตกก็ตกตามพื้นฐาน ตีปลายรอจมและกอกลับ หรือตีปลายรอจม รอกลับสลับกับการเจอคัน สร้าง action มาเรื่อยๆ นอกจากนี้รวมไปถึงเหยื่อ Vibration อื่นๆ กระดี่ยางด้วย ครับ เหล่านี้ก็เป็นเหยื่อปลอมที่ใช้กำราบปลานิลปลาเกมปลากินที่ตกสนุกกินอร่อยอีกชนิดหนึ่ง แล้วนะนะเคยได้มันด้วยเหยื่ออะไรบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ